สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมจะ พาท่านผู้ชมมา ชมการโหลดต้น เพกานะครับซึ่งมันอยู่สูงมากนะครับต้นเพกาต้อง สูงประมาณสิบ สิบกว่าเมตรนะครับ ก็เวลาจะกินก็แสนยากนะครับ เราจะโหลดลงมาเตี้ยๆนะครับ นะครับ ต้นเพกา สูงๆนะครับ เราก็จะ ตัดเอายอดลงมานะครับ แล้วเราก็จะเอามาเสียบต้นตอเล็กๆนะครับต้นตอที่เราเตรียมไว้นะครับ ตอนนี้เรา ก็คงจะตัดยอดลงมาที่มันมีผลแล้วนะครับเพื่อจะได้ ออกดอกออกผลง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเอายอดของเพกาตรงนี้ไปเสียบนะครับไปเสียบ เราก็จะตัดเอาแค่ยอดตรงนี้ ยอดตรงนี้
คนเฒ่าเดี๋ยวนี้เป็นเนี่ย ถ้ามึงยาจะไม่เดี๋ยวก็ สบาย แดดครับออกกำลังกัน โดนแดด ไม่มีเราจะเอาลงแดด เขาคือรอบเห็นที่ จะถามเมื่อกี้ มันจะไปเที่ยว นี่
นี่เราจะเอาไปเสียบ ต้นตอนะครับ เพราะ ตรงปลายตรงนี้มันมันจะออกลูกได้ง่ายๆนะครับ เราจะได้ เอา ผลของมันเตี้ยๆนะครับไม่ต้องสอยขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ ครับนี่คือต้นตอเราก็จะตัดต้นตอก่อน เรียบร้อย นะฮะ ติกง่ายๆพลาสติกง่ายๆ ถุงหิ้วมีประโยชน์นะครับถุงหิ้วที่เราไปซื้อของมาได้นะ ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มารุ้นกันว่ามันจะ ติดหรือไม่นะครับยอด เราก็จะคอยสังเกตอยู่ทุก ทุกทุก ทุกวันนะครับว่ามันจะมีความเป็นไปได้ มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็คงจะใช้ประมาณใช้เวลาประมาณสัก เดือนกว่าๆนะครับ คอยติดตามชมกันต่อไปนะครับวันนี้เราจะมาดูผลงานที่เรา โหลด ต้นเพกานะครับ ต้นเพกา ที่เรา ตัดเอายอด สูงสุดลงมาเสียบ ต้นตรงนี้นะครับต้นตอของเพกา ก็เอากิ่งพอพอประมาณเท่าๆกันนะครับ ขณะนี้เวลานี้ ออกมาแล้วนะครับ ยอด โผล่มาแล้วนะครับ นึกว่ามันจะไม่เป็นนะครับ โผล่มาแล้ว นะครับ ใช้เวลาทั้งหมดนะครับ ห้าสัปดาห์ ห้าสัปดาห์นะครับ ก็ประมาณ เดือนกว่าๆนะครับเดือนกว่าๆให้มัน ตรงนี้มันออกรากมันเชื่อมต่อกันหมดแล้วนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะ มี เชื่อมต่อกันแล้วเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับตรงนี้ นี่ก็เป็นผลสำเร็จอีก ชิ้นหนึ่งนะครับการ เสียบยอดใหญ่ๆนะครับเสียบยอดใหญ่ๆของเพกาต้นมันจะสูงมากนะครับที่เรา เอามาเนี่ยใช้ไม้สอยเอาประมาณสิบกว่าเมตรนะครับ แล้วก็เอายอดมันมาเสียบ ต้นตอตรงนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ